กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Limbo นะครับในเสียงภาษาไทยโดยปั๊มปาม Channel นะฮะปั๊มปาม Channel นะฮะพากษ์ไทย ไทยอย่างว่าติไทยบ้านไทยไทยบ้านไผ่เมืองพ้นเด้อ <laughs> โอเคครับเฮากับพูดพร่ำทำเพลงเนาะเฮาก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับอันนี้ผมก็เล่นเป็นแนวจักหน่อยแล้วเด้อ ถ้าเกิดว่า ถูกใจหรือว่ามักอย่างใดนี่ก็ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แหน่เด้อหรือสิกดติดตามก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เกมเมอร์หน้าใหม่ โอเคครับ อ่า ซึ่งบทบาทเฮานะครับเฮาก็จะเป็นอ่าเหมือน เด็กน้อย ผมสิสมมุติชื่อว่าแบบ เอ ชื่อหยังดี ชื่อกึมเนาะเออบักกึมแล้วกัน ซึ่งบักกึมเนี่ย มันได้ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมอ่านมาคร่าวๆก็จะเป็นแบบ ภารกิจตามหาน้องสาวนะครับ ภารกิจตามหาน้องสาวซึ่งเป็นเกมประมาณแบบ การแก้ปัญหาต่างๆจังซี่นะครับพวก puzzle เนาะ โอเคครับการควบคุมก็บ่มีอิหยังหลายเด้อครับก็สิเป็นปุ่ม ขวา ซ้าย ขวาซ้ายขึ้นขึ้นเป็นการกระโดดนะครับส่วนปุ่ม control นี่ จะเป็นการ ย้ายสิ่งของต่างๆนะครับอย่างเช่นการพัก การซุกนะครับ การซุกพวก อ่าพวกขอนไม้อย่างต่างๆสินะครับเป็นจั่งใดเราก็ไปเบิ่งในเกมเนาะ โอเค โอ้ย แอ อ้าวตายจ้อย เราต้องค่อยๆไปเลยครับ ถ้าพื้นที่ที่สูงๆจั่งซี้ เราสิไปกระโดดเลยบ่ได้เดะ โอเคครับ เนี่ยเราก็ใช้ปุ่ม control นี่เนาะ ดึงมาแล้วกระโดด โอเคครับ โดด เออปึ๊บ ซึ่งอุปสรรคต่างๆเนี่ยครับพวกหลุมพวกพวกโบกพวกสางจั่งซี้เราก็ เราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเราเราบ่จำเป็นเราเราลงไปบ่ได้เดะเราลงสุ่มสี่สุ่มห้าเราตายเดะ เราจบเกมเลยว่าซั่นเถาะ บักกึมกึมผจญภัย บักกึม โอเค ไปต่อฮะ อ่ะ ตรง กระโดด อ่ะ เห็นบ่ มันโดดบ่ได้เด้ครับนี่ ถ้าถ้าสูงเกินไปเราต้องไปเอา นี่เห็นบ่เราต้องกดปุ่ม control กดปุ่ม control เพื่อดึงเรือเพื่อเป็นการปีนไปของเราโอเค เอาไปไหม เอาเอาโอเค ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่คนเดียว อยู่ลำพังว่าอุ๊ยอ่า มันจะมีกับดักนำ ผมลืมบอก หัวขาดเลยบอโอเคครับเราต้องดึงเราก็แลนเอากระโดดข้ามไป ข้ามไป โอเค ไป ไปว่าได้ อ่า เด็ก มีกับดักอยู่ตรงนี้เราก็ดึงมันออกมา มันตรงกับตรงนี้เราก็ขึ้นไปใหม่ยังวะไปเลยมันนี่อุ้ยอืม นั่นเด็โอเคครับ เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยโอเคก็เป็นตาย้านแต่สูคือมืดแท้ เห็นยังบ่อ้าเอ้ยอ่าโอ้เฉียดสิว เฉียดสิวเลยเฉียดสิวไปนิดเดียว ซึ่งเกมนี้นะครับ เกมของผู้พัฒนาเกมนี้ก็สิมี มีอีกเกมหนึ่งเนาะชื่อว่าเกม Inside นะครับ ชื่อเกม Inside ที่เป็นเกมคล้ายๆเดียวกันนะครับ
บ่แน่เล่นเกมนี้จบผมอาจจะเล่นต่อเลยก็ได้ครับ Inside นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๋ มีสายอย่างวะ ปึ๊บ มีสายอย่างวะ ปึ๊บ มันมีอย่างถึง ตัวเกมนี้ก็สิไป เขาเอาน้องมาไก่ไปวะเฮ้ยมีกับดักพร้อมปะ นี่ดีป่ะ อืม อืม อุ๊ย Nope. แม่ โอเค ไปครับ ชูบิดูบิดา แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน ศพ เอาแล้ว อ๋อ ถือห่อไว้ดีจัง ไป อ๋อ โอเค ฮึบ ฮึบ ขาเกือบ <laughs> เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ นั่น เอาไหมครับ กึมเอาได้ไหมกึม อ๋อก็บังคับคุยดีนะป๊าม สวัสดี อ่ะ เออ กลิ้ง กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ หัวจักว่าจะหัวจักบ่แกงกินกิ่ง อ่าแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยนะ เร็ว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 กึมเร็วเร็วกึมกึม กึม มันสิบ่ ย่างเป็นอันนี้เด้ ไม่ย่างแต่ซื้อเด้ โอ เค เอาพ้นจากไอ้ ใหญ่ละ ห่วงใย ห่วงบาสยังมียังมีรูแต่ห่วงอยู่ก็ทำไง อืม ฉากนี้เป็นฉากที่สะเทือนใจแน่จักหน่อยนะครับ เออ เห็นปะ ปึ๊บ เออ แต่ว่าเฮาเฮากับผิวอยู่ ปึ๊บ ไปกึม น้องสาวเราถ่าเขาอยู่ อ้าย โอ้ยมาไก่แท้ อืม ปึ๊บ โอเค ไปต่อฮะ ไปไปไป ชึง ว้าว โอ้ บังคับดีๆได้ไหม โอ้ยโอเคโอเค โอเคขอโทษขอโทษ ไป โอ้ย อ่ะ หนุ่มแก่นค้อนอย่าไปย่านค้อนเห็นยัง ฮะ เออเป็นหนุ่มแก่นค้อนแต่ย้อนบ่ไทยบ่แข็ง กกลิ้นบ่ค่อยมีแฮงมาเว้าแท้แฉง ไหนๆก็เป็นตาย้านนะเราก็ร้องเพลงดีกว่า เฮ้ย บ่แม่น ฮะ เด้คนบงการน่ะหยุดสิไปไส หยุด ฉันบอกให้หยุด อ๋อ อ๋อ เฮ้ย ว้าว ไป นี่เด้ผู้อยู่เบื้องหลังอ่ะ โอเค เราต้องไปตามล่ามัน ข้าบอกให้หยุด เจ้าคือว่าหยุด เนี่ยคอนใหม่เอาเข็ดมันลงไป อ๋อ อ๋อ แมงมุมมันท่านตายป่ะนะ อ๋อ นี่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  แลนแลนกึมกึมแลน แลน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  หยุดก่อนหยุดก่อน เอา ปึ๊บ โอเค แลน โอเคแลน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  เอ้ย อ้าวเออ โอเค ตัวเกมเป็นสิประมาณนี้นะครับ
ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอตัดจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้ออื่นจั่งค่อยมาต่อกันใหม่นะครับสำหรับเกม Limbo นะครับ อ่า สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งหรือว่าเห็น เห็นคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลก์ให้สำหรับคลิปนี้นำเด้อครับ หรือว่าถ้า ถ้าเกิดว่ามีหม้องใดต้องติชมหรือว่าข้อเสนอแนะอยากให้ปรับปรุงใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อครับ อ่า เดี๋ยวผมก็สิเอาไปปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีดีขึ้นไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับเบิ่งกันนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ